กรมสุขภาพจิตเสนอ รายการ ทักทายยามเช้า
สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การประชุมในระดับนานาชาติ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้ ทางกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข ได้จัดประชุมวิชาการนานาชาติขึ้น โดยใช้ชื่อว่าสุขภาพจิตและยาเสพติด มีผู้เข้าร่วมประชุมมากว่า 20 ประเทศ และผู้เข้าร่วมประชุมนั้นมีทั้งประเทศไทยเข้าร่วมเกือบพันคน แต่ก่อนที่จะถึงการประชุมในครั้งนี้ ก็อยากจะให้พบกับผู้บริหาร รวมทั้งนักวิชาการที่หลากหลายจากต่างประเทศและในประเทศในมุมมองต่างๆกันครับ
เรามาที่จังหวัดนครปฐม จังหวัดที่มีการดูแลช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดกันอย่างต่อเนื่อง และเป็นระบบมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2540 นะครับ มีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนครปฐมเป็นผู้ประสานงานกับโรงพยาบาล สถานีอนามัย โรงงานและชุมชนอย่างใกล้ชิด จนสามารถคืนคนดีสู่สังคมได้เป็นจำนวนมากจนประกาศเป็นจังหวัดปลอดยาเสพติดได้ เมื่อเดือนกรกฎาคม 2546 นี้ครับ
จริงๆแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มมาเนี่ยเรื่ององค์ความรู้นี่มีความสำคัญ ในระยะแรกนี่เราก็พยายามสร้างทีมที่มีองค์ความรู้ให้ชัดเจน เพราะว่าศาสตร์ของการดูแลคนที่ติดยาเสพติดนี่ผมว่ามันไม่ใช่เป็นวิธีการรักษาที่หรือว่าการดูแลที่ง่ายๆนะครับต้องอาศัยองค์ความรู้ต้องอาศัยทักษะต้องอาศัยความเสียสละพอสมควรเพราะฉะนั้นในขั้นต้นนี้เราก็จัดทีมนะครับที่จะไปหาความรู้ในส่วนนี้
การดำเนินการอย่างต่อเนื่องและเอาจริงเอาจังของรัฐบาลและของผู้นำของจังหวัดของเรานะคะทำให้ผู้ที่เสพซ้ำที่กลับไปเนี่ยนะคะชัดเจนขึ้นว่ากลับไปเสพซ้ำน้อยลงจนแทบจะไม่มีนะคะซึ่งผลที่เราคาดว่านะคะขณะนี้เราเกือบจะ 100% นะคะ
ณโรงพยาบาลหลวงพ่อเปิ่นแห่งนี้ ก็เป็นอีกแห่งหนึ่งครับที่ให้ความช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดที่ต้องการเลิกอย่างจริงจัง
ช่วงนี้ที่คนไข้หลวงพ่อเปิ่นมีอยู่เล็กน้อยนะคะมีอยู่ไม่เยอะค่ะนะคะก็ส่วนมากก็จะถูกส่งมาจากคุมประพฤติที่เขาส่งมาเป็นแบบผู้หญิงทั้งหมดค่ะที่เป็นแบบควบคุมตัว ก็มีอยู่ประมาณ 7 หรือ 8 รายที่ส่งมา แล้วก็ส่งมาเป็นแบบผู้ป่วยในนะคะ และช่วงหลังเนี่ยพอประมาณ 2 เดือนมาเนี่ยก็จะไม่มีคนไข้
ทุกวันนี้ก็เลิกแล้ว ก็ชีวิตดี จากแต่ก่อนที่ผมยังเสพอยู่พ่อแม่ไม่กล้าออกไปไหนเลย อายเพื่อนบ้านอะไรอย่างนี้
สำหรับหนุ่มน้อยหน้ามนคนนี้ จะใช้วิธีการขี่มอเตอร์ไซค์เล่นในยามที่เกิดความรู้สึกกระวนกระวายหงุดหงิดรำคาญใจ เมื่อไม่ได้เสพยาบ้า ซึ่งนับว่าเป็นวิธีการที่ได้ผลอย่างยิ่งสำหรับเขานะครับ ส่วนที่สถานีอนามัยตำบลห้วยขวาง อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐม มีผู้ที่เข้ารับการบำบัดแล้วหลายราย มีการประเมินผลเป็นระยะระยะโดยเจ้าหน้าที่ และผู้นำชุมชนช่วยกันสอดส่องดูแลอย่างแข็งขันครับ
ผู้ที่ติดยาเสพติดในปัจจุบันนะครับของตำบลห้วยขวาง มีจำนวน 58 รายนะครับได้ทำการตรวจคัดกรองตรวจปัสสาวะนะครับก็พบว่ามีสารเสพติดจำนวน 3 รายนะครับในระยะหลัง กิจกรรมที่ดำเนินการเนี่ยนะครับหลังจากตรวจปัสสาวะเรียบร้อยเราได้นำเด็กนะครับซึ่งมีพฤติกรรมเสี่ยงนะครับเข้ารับการบำบัดที่ค่ายชุมชนบำบัดหลังจากนั้นนะครับก็ยังมีกิจกรรม ที่ติดตามเด็กที่หลัง จากการออกค่ายบำบัดเรียบร้อยแล้วเนี่ย เรามีการติดตามเป็นระยะตลอดเวลา 3 ปีนะครับ
อยากจะขอเตือนเพื่อนๆทุกคนว่าการเสพยามันไม่ดีนะครับ เรา เลิกได้เราควรเลิกซะ ถ้าเรายังเลิกไม่ได้แล้วก็ มีแรงบำบัดบรรเทาเราควรไปปรึกษาเขา ที่ตามสถานีอนามัยพวกสาธารณสุขเขาให้ความดีๆ ช่วยเหลือเราตลอดเวลาครับ
ติดยาเพราะมีปัญหากับทางบ้านนะ แล้วก็ พ่อแม่ไม่ให้อยู่บ้านหนีออกจากบ้านลำบาก ก็เลยคิด พ่อแม่ก็ไปตามให้กลับ ก็เลยคิดที่จะเลิกค่ะไปแค่สถานีอนามัยค่ะไม่ได้เข้ากลุ่ม ไม่ได้บำบัดค่ะ เลิกด้วยตัวเอง ตั้งแต่เลิกมาก็ดีขึ้น
ที่ตำบลหนองปากโลง อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม มีความร่วมมือกันระหว่างโรงพยาบาลและผู้นำชุมชน เพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ติดยาเสพติดให้กลับมีชีวิตใหม่ได้กว่า 100 คนครับ เช่นคุณวิสิทธิ์ผู้เคยลุ่มหลงรสชาติยาบ้ามานานกว่า 5 ปี ก่อนกลับตัวกลับใจหันหลังให้กับยานรกโดยเด็ดขาดหลังจากเข้าค่ายบำบัด ปัจจุบันคุณวิสิทธิ์เป็นเจ้าของกิจการปลากัดสีเพื่อส่งออก อนาคตกำลังจะลงสมัครอบต.ด้วยนะครับ
ครับและเดี๋ยวนี้ผมได้มาประกอบอาชีพการเลี้ยงปลากัดจีนแล้วครับ
ภูมิใจครับที่เขาหันกลับมาเป็น ประดิษฐ์มีนารุ่งคนเดิมครับ
ในขณะที่มีการบำบัดผู้ติดยาเสพติดในชุมชนอยู่นั้น การบำบัดผู้ติดยาเสพติดในโรงงานก็ดำเนินการไปด้วยเช่นเดียวกันครับ นั่นคือที่สาธารณสุขจังหวัดนครปฐม ได้ประสานความร่วมมือกับบริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด เพื่อให้ความช่วยเหลือพนักงานของบริษัทที่ติดยาเสพติด โดยส่งเข้าค่ายบำบัดทำให้คนหลายคนที่ผ่านการบำบัดแล้วมีชีวิตใหม่สามารถกลับเข้าทำงานได้เหมือนเดิมต่อไปครับ
เราไม่ได้ตัดค่าแรงเขาค่าแรงที่เขาปกติเขาได้วันละ169 บาทหรือค่าแรงใครสูงสูงต่ำไม่เท่ากันเนี่ยเราจะให้ค่าแรงเขาปกติ ให้เขาไปบำบัดนะครับไม่ได้ตัดค่าแรงเขาถามว่าทำไมเราไม่ไล่เขาออกเนี่ยผมคิดว่าถ้าไล่เขาออกไปเนี่ย เขาก็เป็นภาระกับสังคมภายนอกเปล่า นะครับถ้าเราไม่บำบัดเขาเนี่ยเขาออกไปแล้วเขาไปเสพเขาไปทำปัญหาให้กับบุคคลภายนอก ถ้ามีสิ่งไหนที่เราช่วยเขาได้เนี่ยผมคิดว่าเราอยากจะช่วยเขานะครับผู้ประกอบการอย่างอื่นก็ผมคิดว่าปัจจุบันมันคงหมดยุคที่แต่เดิมหลายๆคนคิดว่า อยากจะให้พนักงานขยัน บางคนก็อาจจะอันนี้ละลายน้ำให้พนักงานเพื่อให้ขยันทำงานแต่จริงๆมันไม่ใช่ มันจะวกกลับมาหาเราอีกครั้งหนึ่งถ้าพวกนี้เขาติดปั๊บเนี่ย นะครับเขาจะทำอะไรเราไม่รู้ นะครับถ้าหลงไปให้เขาขยันไม่กี่วันแล้วบางทีสติเขา ผิดพลาดไปเขานึกอะไรผิดพลาดทำงานก็เกิดอุบัติเหตุเกิดอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่คุ้ม
ยังดีใจว่าจุดนี้ที่เขายังทำให้ได้ถึงขนาดนี้ เขายังคือแบบถ้าผมช่วงที่พวกผมมาอยู่ที่นั่นเขาก็ยังไม่ทิ้งเขายังตามไปดูอะไรไปอะไรอย่างเงี้ยยังถาม ทุกสุขดิบว่าเป็นยังไงบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ย ก็ยังดีครับ แล้วผมก็แบบคือชีวิตนี้ก็ทั้งชีวิตก็คือว่า เขาก็ยังยอมรับว่าเสี่ยเขายังมีบุญคุณกับพวกผมมากที่ให้โอกาสผมมาถึงจุดนี้ได้